แอน เมียชาคริต ถูกทักบ่อยเรื่องหุ่น เผยเหตุผลที่ช่วงนี้ดูอวบ ปากบอกเองค่ะว่าสำหรับแอน ภัทธิรา ภรรยาสาวสุดที่รักของชาคริตแย้มนาม ที่มักจะมีคลิปน่ารักน่ารักมาฝากให้ได้ติดตามชมกันอยู่เสมอ ล่าสุดแอน ภัทธิราได้มาเล่าถึงสาเหตุ ที่ในช่วงนี้ทำให้ดูอวบอันเป็นพิเศษ และเมื่อได้ฟังเหตุผลจนจบทำเอาแฟนๆต่างแอบลุ้นเอาใจช่วย และส่งกำลังใจให้เธอไปอย่างรัวๆค่ะโดยสาวแอนได้เผยว่า ขออภัยในความผมหงอกนิดหนึ่ง เพราะว่ายังไม่มีเวลาไปย้อม ต้องออกตัว 2 เรื่องคือ 1 เรื่องผมใช่ไหม 2 เรื่องอวบอันนิดหนึ่ง เพราะว่าทำลูกคือต้องกินฮอร์โมน ฉีด ปรับอะไรแบบเยอะมากๆ ก็จะอวบนิดนึง แต่จริงๆแล้วอวบแบบนี้สามีรักสามีหลงค่ะ ลูกเองก็ยังรักยังหลงเลย เพราะอะไรรู้ปะ ลุงบอกแม่หนูชอบตัวนุ่มนิ่มของแม่จัง คือต้องมาอยู่บนตัวเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อย่าเพิ่งทักให้แม่เสียความมั่นใจเยอะค่ะ